มันเริ่มจะฟักนะครับ ถูกแดด ตรงนี้มันไม่ต้องมีนะครับนี่ตรงนี้ไม่ต้องมี เนี่ยสแลนนี่มีทีหลังนะครับ ให้แดดถูกเลยนะครับร้อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ ถ้าแดดไม่ถูกนี่มันจะไม่ฟักนะครับ บางทีบางท่านเอาเอาสแลนมานะครับ เอาสแลนมาแล้วก็เอามุงหลังคาอีกต่างหากนะครับกลัวฝนตกว่างั้นครับ ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ วันนี้มีมือกล้องมาถ่ายให้นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตออกออกหน้าไมค์หน่อยนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ดอกเตอรวันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนราศีตำบลขวาวไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ หลังจากที่ผมเพาะลูกอ๊อดนะครับวันนี้หลายชุดแล้ว วันนี้ก็เลยมา เอฟ ซี ก็เลยบอกว่า ลงคลิปเพาะลูกอ๊อดให้ดูหน่อย จะดูเรื่อยๆว่างั้นครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนกำลังเพาะลูกอ๊อดอยู่ครับตรงนี้ ทีนี้ผมก็ขออธิบายเลยนะครับ คลิปที่แล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเพาะแล้วผมก็ให้อาหาร ตอนแรกก็ให้ประมาณวันที่สองวันที่สามนะครับ ไม่ใช่วันที่สองบ่อนี้ผมเพาะวันที่สองตอนเย็นเอาลูกกบมา ตอนเช้ามาก็ออกไข่เอาจับพ่อแม่ออกใช่ไหมนะครับ ประมาณ การจับพ่อแม่ออกนี่ประมาณสัก ให้รอให้เขาไข่หมดก่อนนะครับ ประมาณสักสามโมงหรือเก้าโมงเช้าค่อยออกกันนะครับ มี เอฟ ซี บางคนถามมาว่า กบเอาเอากบออกจากกันแล้ว จับบอกแล้วมันไปไข่ทีหลัง มันจะมีลูกไหมว่างั้นครับ มันจะพอฟักเป็นตัวไหมครับ ผมก็เลยว่าตอบไปว่าไม่มีนะครับ มันจะไข่ทิ้งนะครับ มันไข่ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไข่ อย่าเพิ่งจับมันออกนะครับ บางทีมันไข่ยังไม่หมดนะครับ ทีนี้เมื่อประมาณสักเก้าโมงเช้าเราก็จับออก พอเย็นๆบ่ายๆค่ำๆนะครับ ตอนเย็นมา มันก็จะเป็น มันเริ่มจะฟักนะครับ ถูกแดด ตรงนี้มันไม่ต้องมีนะครับนี่ตรงนี้ไม่ต้องมี เนี่ยสแลนนี่มีทีหลังนะครับ ให้แดดถูกเลยนะครับ ร้อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ ถ้าแดดไม่ถูกนี่มันจะไม่ฟักนะครับ บางทีบางท่านเอาเอาสแลนมานะครับ เอาสแลนมาแล้วก็เอามุงหลังคาอีกต่างหากนะครับ กลัวฝนตกว่างั้นครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องให้มันเพาะเพาะฟักก่อนนะครับ ฟักออกสักสองวันสามวัน แล้วก็จะเป็นตัวตัวเล็กๆนะครับ เราค่อยเอามาใส่เนี่ยสแลนเนี่ย เอาใส่สแลนก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาบังแดดบังลมนะครับ แค่นี้นะครับนี่มันก็จะใช้ได้ถ้ามัน แต่มันมีปัญหาข้อนึงก็คือประมาณ วัน วันที่สองคือวันที่มันกำลังออกเป็นลูกนะครับวันที่เขากำลังออกเป็นลูก กำลังออกเป็นตัวนกนะครับหรือว่าเหมือนปลานะครับประมาณวันที่สองนี่นะครับ ตอนตอนเย็นมันสมมติผมวันนั้นผมลง ตอนเช้าจับกบออกใช่ไหมล่ะพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วก็ตอนเย็นมันก็จะเป็นลูกนกนะครับเหมือนลูกนก นั่นแหละตอนนั้นอ่อนแอที่สุดนะครับเขายังไม่เป็นตัว ถ้าถูกน้ำฝนนะ จะตายนะครับ ถ้าเอา เอาผ้ามาคลุมไว้ตรงนี้น่าจะดีนะครับเพื่อน เอ เอฟ ซี เอ็ม ที บอกผมมาผมยังไม่ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอยู่นะครับนี่คลุมไม่ให้น้ำฝนลงนะครับ แต่ถ้าผ่านไปแล้วนะครับเป็นตัวแล้ว ยังไงก็ไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่ไปไล่ตีมันก็ไม่ตายนะครับ ทีนี้นะครับนี่นี่คือการ การอนุบาลลูกอ๊อดนะครับที่ดีที่ถูกต้องนะครับ โดยใช้กระชังนะครับกระชังบก ของผมกระชังเก่านะครับ ใช้บ่อซีเมนต์ก็คล้ายๆกันนะครับแต่มันจะง่ายกว่านี้อยู่ แต่การลงทุนเนี่ยนี่ง่าย ถูกราคาถูกนะครับ วันนี้เป็นวันที่ วันที่สิบเอ็ดก็ประมาณเจ็ดวันแล้วครับผมก็เลยมาดูมาดูการให้อาหาร เราก็จะมาให้อาหารนะครับแล้วก็น้ำก็มีกลิ่นแล้วนี่มันเจ็ดวันแล้วนี่ ถ้าเราจะเลี้ยงต่อไปแล้วก็ ถ้าเราไม่มีบ่อน้ำนะครับนี่บ่อน้ำตรงโน้น ด็อกเตอร์ถ่ายบ่อน้ำดูสิ บ่อน้ำ เห็นไหมครับด็อกเตอร์เห็นไหม เห็นบ่อน้ำไหม บ่อน้ำตรงโน้นมาดูมาดูครับ บ่อน้ำเนี่ย ให้มีบ่อน้ำถ้ามีบ่อน้ำแบบนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ให้ผมจะเอาลงทีนี้ผมจะเอาเนี่ย ผมจะลูกอ๊อดนี่ลง นะครับมาดูใกล้ๆด็อกเตอร์ มือกล้องมาถ่าย มือกล้องฝึกใหม่นะครับนี่ นี่ มาดูครับใกล้ๆผมจะเอาลูกอ๊อดเนี่ย มันเจ็ดวันเนี้ยประมาณเจ็ดวันนะครับกำลังโต เขาไม่ตายแล้วเราเขากินอาหารไปแล้วครับดูดู แล้วก็เนี่ยเขากินอาหารเป็นแล้วเราฝึกให้เขากินอาหารเป็นก่อนค่อยลงนะครับ ก็จะไม่ตายง่ายถ้าลงไปกินอาหารเป็นตาย นะครับ ตอนนี้เป็นแล้วเก่งแล้วเนี่ย ให้อาหารเนี่ย แล้วน้ำก็จะเน่ามีกลิ่นแล้วครับน้ำนี่ กลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์แล้ว ผมก็จะให้กินอาหารเสร็จ ทำธุระเสร็จนะครับ เคลียร์ กบเสร็จผมก็จะเอาลงวันนี้แหละครับ เพราะว่าเจ็ดวันแล้วนะครับ นี่เราก็ให้อาหารแบบนี้นะครับฝึกให้เขากินอาหารเป็นแล้วนี่ครับขึ้นมากินเป็นแล้ว นี่เห็นไหมบางตัวก็ตายนะครับนี่ ที่เขาตายนี่สาเหตุการตายนี่ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรแต่เป็นธรรมชาติของเขาไม่ต้องห่วงนะครับนี่ เขาไม่ตายเยอะเห็นไหมครับ คือท้องเขาเขาขาวเห็นไหม เห็นไหมครับท้องขาวๆมันลอยออกมา นั่นคือ เขาไม่สบายนะครับ ท้องอืด น่าจะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นี่แหละปัญหาสำคัญ ที่เขาจะท้องอืด เราก็ต้องมียาให้ให้เขากินด้วยนะครับ นี่ ท้องอืดลอยขึ้นมาบางตัวก็พลิกตัวลงได้นะครับเขายังไม่ตายนะครับ บางตัว แต่ถ้าตายแล้วก็เขาจะไม่พลิกเห็นไหมครับที่ขยับขยับท้องอืดนะครับมัน หงายท้องครับเขายังไม่กินเขาอืดตั้งแต่เมื่อคืนนะผมว่านะ หรือว่าน้ำ น้ำเริ่มจะเสีย นี่สาเหตุหนึ่งสาเหตุสองสาเหตุหนึ่งก็คือน้ำ น้ำเสีย สาเหตุสองก็คืออาหารแต่อาหารให้เมื่อคืนนี้ให้เยอะ นะครับเราต้องให้อาหารเสมอเสมอให้มันพอพอพอดีนะครับ ถ้าไม่พอดีเนี่ย เขาจะ กัดกินกันนะครับนี่ สัญชาตญาณของเขาเป็นนักล่าตั้งแต่ลูกอ๊อดเลยนะครับเขาจะจัดการกันเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกับ ดอกเตอรด้วยนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ